เป็นบ้านของนาถาบินิกาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญในทุนผู้ยิ่งใหญ่สร้างวัดเชตวันที่นี้เป็นบ้านของเศรษฐี <c oughs> บ้านของนาถาอินิกาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานโรงครัเวเจเจ้าพระสงฆ์ก็มาก็ได้รับบินฑบาตท,ที่บ้านเศรษฐีนี้ก็เศรษฐีก็ได้สร้างวัดเชตวันพุธิเจ้าก็ได้อยู่19พันษาก็ถือว่ 19, า,อาเป็นเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญบารามีในสำเร็จโสดาบันรือว่าเป็นผู้บำลุกบำุงพุทธศาสนาทำบุญจนเแก่แต่น้ำผักดองแล้วก็ถือว่าสุดยอดเศียทีความ ยิ่งใหญ่ในบุญกุศลเพิ่มพูนบุญ <c oughs> บุรณะนี่ก็เป็นบริเวณบ้านเศรษฐีไม่ต้องดูเลยบุรณะที่มากมาย